สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม DELTA Force อีกครั้งครับผม วันนี้ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะ ไปลองกันเลยดีกว่า
เปิดโปงแผนของฮาวอกต่อหน้าทุกคนแล้ว แต่ยังมีบางคนที่นั่งนิ่ง ไม่ขยับไม่พูดอะไร พวกท่านพูดว่าต้องการความยุติธรรม แต่ข้าถามหน่อย ความยุติธรรมคืออะไร
เรามาถึงเกมเริ่มแล้วครับกับด่านใหม่นะแล้วเราเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายบุกว่ะ
ชัยชนะของเหตุผลเหนืออำนาจ หรือคือการที่ใครมีอำนาจมากกว่าก็เป็นคนถูก
มีเรือเหรอ เฮ้ยเจตสกีขอลองขับหน่อยดิ
พวกท่านเคารพบูชาอำนาจ แต่เคยเห็นไหมว่า
เอ้ย โอ้ด่านใหม่ยังสวยโอ้น้ำเข้าจอ
มันร้ายมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากเปลือกของระเบียบที่เรายึดติดกันนี่ละ
โอเคครับ เฮ้ยมัน ยังพูดไม่จบอีกเหรอ
พวกท่านศรัทธาในเทคโนโลยีแต่สิ่งที่มันทำก็แค่ทำให้การกดขี่มันง่ายขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นแหละ
ในฮอขับไปดีเพื่อน <laughs> แบบยึดจุด A เดี๋ยวเรา
ประชาชนของข้า
เฮ้ย ตรงนี้
พวกท่านคือเชื้อเพลิง
ไปอย่างนี้อย่างนี้
และข้า
ไปครับยึดจุด A
ข้าคือประกายไฟ เราจะเผาแผนของฮาวอกให้มอดไหม้
โอ้โหแม่งลอยเมื่อกี้เห็นแป๊บๆ
และแย่งชิงอนาคตของเรากลับคืนมา
เฮ้ยมีอีกเหรอ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
ไป ยึดฐาน โดน แอบ ตาย โอเคไป มีป้อม ไม่เจอใคร ขึ้นข้างบน นี่มีรถครับ โอ้ย ตัวนี้สองตัว เฮ้ยใครอะ แอบก่อนมีลูก โอ้ย ในป้อม หมอ หมอ เออมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ หมอครับทางนี้ครับหมอ หมอไม่มาว่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค ไปตรงนี้ พังแล้วนี่ ไปดิ ดูก่อน ตรงนี้แล้วกัน ดูครับ
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น
โอเคยึดสำเร็จ
สู้ต่อไป
มีขวานด้วยแจ่มเลยอยู่ข้างหลังด้วย มีปะ เก็บแถวนี้ให้หมด ตัวเลยวะ
เรดาร์ของเราแสดงว่าความหนาแน่นของ เมฆกำลังเพิ่มขึ้น
U U A V คืออะไร
ปรับแผนการโจมตีให้เหมาะสมกับพายุที่กำลังจะมา
ไม่รู้ครับ ไปจุด B ทางนู้นเหรอ โอ้ยมีคนยิง ฮึบ เก็บของหน่อย ไป ไปยึดจุด B กันต่อ อ่ะเมื่อกี้อากาศดีเลย ตอนนี้ฝนตกแล้ว ฝันหน่อย ไปครับ มีคนเยอะ กี่ลูก โมโนแกนว่ะ ตรงนี้คนน่าจะเยอะ ออก ออกขวาดีกว่า ปึ๊บ ข้างบนมีไหม
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายบราโว
ไม่มีครับ มีอีก ตรงนู้นว่ะ ไกลไป โอเคถอยดีกว่าฝนตกแล้วเว้ยเฮ้ยเปิดเป็นชื่อด่าน CYCLONE ฟัน อุ้ยแฟด โอ้ยรถถัง โอ้ยกู เกือบตาย ตายไหมตายนะ
มิสไซล์ของฮาวอตเป็นภัยคุกคามต่ออารยธรรมของเรา
โอเคยึดสำเร็จครับสวย
กำจัดพวกมัน
ทางนี้มี ตายมั้ง ตรงนู้นมีรถว่ะ ข้างล่างไม่ใช่ โอเค รถ ไกลไป ไปครับจุด B เร็วมากเดี๋ยวไปจุด C ต่อเลย ไข่ได้ระเบิด ไม่มีนะ ด่านนี้ว่ายน้ำได้นี่ จุ๋มนี่แจมแต่อยู่น้ำยิงไม่ได้ครับ แม่งมืดไง เฮ้ย หมอแม่งไม่ค่อยเห็นเลยมืดจัด โอ้ยข้างบน เอาปะล่ะ โอ้ย อยู่ตรงนี้เอง เฮ้ย มีลูกให้พร้อม มีเสียงมีเสียง ขึ้นเลย
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลี
ดีทุกคน เฮ้ยหลัง เกือบไป ดีทุกครับ กลับทางเดิม จุดสี่ข้างบนนู้นเราต้องขึ้นไปยึดให้ได้ ใจเย็น ชุบเหรอ มา โอ้ย เฮ้ยรถเรือจะพังว่ายน้ำก่อนเลยหนีหนี ไปขึ้นไปยึดจุดสี่ครับ จุดสี่คนเยอะว่ะ ขึ้นเลย ฮึบ โอ เค
Strategic beacon ready to deploy.
มีลูกให้พร้อม ไปไป
Artillery barrage ready.
เอ้ยไม่ตายเฮีย ฐานยึดฐาน ดีลูก เออมีรถนี้เขายังชั่ว นี่มีใครปะ เผยตำแหน่งแล้วไงใครแคร์ ตรงไหนวะ เฮ้ยมีคนยิงมา ตรงไหนวะ
ทำลายการป้องกันของพวกมันทีละส่วน
โอ้ยดีนะกระสุนกูเยอะโอเคจุดสี่ยึดสำเร็จครับไปยังจุดดีต่อ ตรงนี้เหมือนจะมีตัวปะโอ้โหมีไกลด้วยไกลไป บนนี้ปะ โอเค อุ้ยมีฟ้าผ่าด้วย เฮ้ยมีคนว่ายน้ำมีคนว่ายน้ำ <laughs> ตายคาน้ำเนี่ยฮะ โอเคเคลียร์ไปจุดดีจุดดีมีสองจุดเหรอ โอ้ย เออโอ้ ฟ้าฝนไม่เป็นใจครับ ตรงนี้ มันมีดีหนึ่งกับดีสองไปดีหนึ่งกับนั้นน่าจะใกล้กว่า เออ ไปรถถังตามไป เคลียร์ไหม รถถังน่าจะจัดการแล้ว หายเหี้ยดีไม่โดนหัว เฮ้ยป้อมปืนป้อมปืนถอยก่อน ไปทางไหนวะ
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายเดลต้าวัน
ดีหนึ่ง ไปทางไหนวะ หลง หลงทางไม่เคยเล่น เหมือนแต่เหมือนจะต้องไปข้างล่างครับ ไป ต้องไปทางนี้ปะ เสียงเสียงเสียงมันหัวโถ่เอ้ย ไปครับ ปีน เฮ้ย เฮ้ย ไปต่อ มีตัว มีแน่เล็งรอเลย ดีลูกให้พร้อม เฮ้ยดีนะทีมเรามากันเยอะ เอ้า เรือศัตรูชิบหาย เอ้ยไหนทางเข้าอยู่ไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ยข้างหน้าข้างหลังเลยเวนเอ้ย ใครมันมานอนบังวะไอชิบหาย ไปละ ว่ายน้ำดีกว่า ไปขึ้นทางตรงนี้เข้าไม่ได้ ข้างล่างดีกว่าครับเฮ้ยหมีเหมือนจะมี รีลูก ไปต่อ โอ้ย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  อย่าหลบดิเชี่ยยิงไม่โดน <laughs> กากไอ้กู โอเคน่าจะเสร็จเพื่อนละ ประตูไปที่สองวะเฮ้ย เฮ้ย ใครวะ อ้ายหลัง ใจหมด หมอเอ้ยเพื่อนขอบคุณครับ เราก็ยึดสำเร็จแล้วทุกคนทำดีมาก
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเดลต้าวัน
เสียง เสียงไม่อยู่ข้างๆเนี่ย แต่ไม่รู้อยู่ไหนมันอยู่ข้างไหน ตอนนี้ดีหนึ่งโอเคแล้วเหลือดีสอง ดีสองมัน ใกล้แล้ว โอ้ย ไปดีสองดีกว่าดีสองมันโดนยึดคืนว่ะ อืม เอ้าออกไม่ได้ ไม่เห็นเลยอะมันแอบ โอ้นี้เสียเวลา ทางออกอยู่ไหนวะ ไม่งงทางกูเฮ้ยหลังเหรอ เอามาจากไหนเนี่ยไอหมอนี่ คุมดีหนึ่งเอาแล้วกัน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายเดลต้าทู
ไม่เจอใครเลยครับ อ่าเจอละ <laughs> เจอละเจอละ <laughs> ดูมาทางนี้เหรอเก็บของหน่อยดีกว่าเติมเลือดเติมเลือด โอเค ไปไปดีหนึ่ง เอ้ยดีสองดิ ว่ายน้ำข้ามไปเลย ปึ๊บ ไป มาเพื่อน ชุบชุบชุบโอ้ยหลังหลังไอ้แม่ง อ๋อเรือนะ เฮ้ยโอ้เรือแม่ง เชี่ย เรือโคตรเชี่ยเลย ทีสองใกล้จะยึดได้อยู่แล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย
ฝังทุกสิ่งที่ฮาวอกเชื่อมั่นเอาไว้ที่นี่
สวยครับ ดีสองยึดเสร็จสมบูรณ์ ไป เรือเรือเอ้ยไม่ใช่เรือเจ็ตสกี
บุกเข้าไปอย่าให้ศัตรูเข้ามา
ไปดิวะ ตรงนี้เหรอ ขอหัวแล้วกัน ไปครับไปยังจุดต่อไปหรือก็คือจุด สุดท้ายปะยังอีกเหรอ
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้
จุด อี หนึ่งอีสอง
ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
โอเคจุดสุดท้ายครับ เฮ้ย รถถัง แอบก่อน ไปได้ยัง เฮ้ยตีนกามาเอ้าไอ้ห่าตีนกาลอกกู ถอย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 ตายตายตายเฮ้ยเกือบ ระเบิดยังอ้าวยังก็แถมแถมไม่รู้ระเบิดไปยัง รอเลือดรีครับเต็มตัว ฟันอยู่วะ ฟันเข้าไป แค่นี้ ก็ดันกันต่อครับทุกคน ลงน้ำเว้ยอุ้ยลงมาทำไมวะเนี่ยไอ้ห่า หลังเหรอ โอ้โหเหี้ยอยู่จอจอ โอ้วิ่งสวนกันเฉย ไปครับเดี๋ยวอ้อมไปด้านหลังกันดีกว่า
ศัตรูไม่มีทางหนีแล้ว
โดยเจตสกี
บุกเข้าไป
อ่า ไปไปไปตรงนี้เลยตรงนี้มีโอ๊ยตรงนี้มีรถถัง โอ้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 ตาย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  อุ้ยอ้อมก่อนอ้อมก่อนเกือบตายเหี้ย ไปครับเดี๋ยวอ้อมมา อี สอง เอ้ย อี หนึ่ง อี หนึ่ง เออรถระเบิดสวย ระเบิดนะเคลียร์เคลียร์ <laughs> รถแม่งเต้น ไปครับจุด อี หนึ่ง ค่อยเช็คเคลียร์จุด เมื่อกี้เจอแป๊บๆ ไอ้เหี้ยขึ้นรถหนีกู เวน แถม แถม รถไม่พังว่ะ ไม่ตายวะเฮ้ย ฟัน โอเคเปลี่ยนทางเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด ดีดูครับ เอาห้า
รับทราบว่ายานพาหนะในจุดที่กำหนดมีเป้าหมายเดียวใกล้สำเร็จแล้ว
โอ้ย เก็บของ โอเค เฮ้ยหลัง ไปครับ โอเคเราถังมาช่วยเขายังชั่ว ทีหนึ่ง เอ่อ ประตูมาจากทางไหนวะ ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยแฟด โอ้ยหลายทางหลายทางเปลี่ยนก่อน หลายทางได้ไม่ได้ครับ โอ้ยจอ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 
ปล่อย strategic beacon แล้ว
เมื่อกี้บนเข่าแถวนู้นมือ
เราได้ยึดเป้าหมาย Echo One
แม่งเอ้ย เอสำเร็จครับไอ อี หนึ่ง อี หนึ่ง โอ้ย อี สองใกล้สำเร็จแล้วใกล้จะชนะแล้วพวกเรา สวยครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยชนะแน่นอนแบบนี้
กำลังโจมตีเป้าหมาย Echo One
เกิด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 
ฐานที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้
เกิดตรงไหนวะ ยึดได้แล้วแน่นอนชนะครับทุกคน
รับทราบ ปล่อยยาน
ยูฮู
กำลังพลศัตรูทั้งหมดถูกกำจัดแล้ว
เดี๋ยวมาดูผลประกอบการวันนี้กันครับ แหมด่านใหม่นี่ก็มันดีนะเออวิวสวยดี
เยี่ยมมาก
แต่วันนี้เหมือนจะยิงได้น้อยดิ เอ้าทีมที่ดีที่สุดคือทีมเราอะครับ โอ้วันนี้จบที่สองนะ จะที่สองห้าสิบแปดคิว <laughs> ก็ใกล้ๆกับที่หนึ่งที่หนึ่งห้าสิบสองเลย เอ่อตายสิบหกครับแล้วก็ assist ไปสิบแปดช่วยชีวิตศูนย์เอ่อระเบิดรถแปดยึดธงสี่สิบแล้วก็สุดท้ายหนึ่งครับนะตามนั่นเลย